มาแล้วนะคะทุกคน Mazda สาม Spirit นะคะ เป็นรถที่หลาย ๆ คนตามหานะคะ วันนี้เราได้มาแล้วที่เต็นท์ พี เอส Auto บ้านสวนนะคะ กับพลอยวันนี้ค่ะ คันนี้นะคะพิเศษสุด ๆ เลยนะ ดูความฉ่ำของสีซะก่อนนะคะ bling bling สุด ๆ เลยนะ คันนี้เพิ่งเข้านะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการทุกอย่างให้หมดนะคะ มาดูกันที่ด้านหน้าเลย ด้านหน้านะคะก็จะเป็นไฟแบบนี้เลย ไฟโปรเจคเตอร์นั่นเองนะคะ เหมือนไฟลูกแก้วที่เราเรียกกันนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกพร้อมกับสเกิร์ตหล่อๆรอบคันเลยกระจังหน้าหล่อจริงๆนะคะ เนี่ยมาดูกัน นี่เลยนะคะอ่าสำหรับล้อนะคะเราได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ ยางใหม่ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ เป็นสีดำสีเดียวโทนเดียวกับตัวรถเลยนะ เพิ่มความเรียบเข้าไปนะจ๊ะ แล้วก็จะมีไฟนะคะ ไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ กันสาดจะเป็นกันสาดตรงรุ่น Mazda สาม เลยค่ะ มือจับนะคะก็จะเป็นมือจับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เรียบหรูนะคะคันนี้นะคะ แล้วก็สปอยเลอร์เล็กๆนะคะ ตัดกับไฟนะคะ ไฟเบรกดวงที่ สาม ตรงกลางนี่มาดูทางด้านท้ายกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เลยนะจ๊ะ ก็ด้านหลังนะคะที่เห็นเด่นๆเลยนะ สเกิร์ตรอบคันถูกต้องไหมคะ แล้วเรายังมีแบบท่อคู่ให้ด้วยนะจ๊ะ เซ็นเซอร์ให้ถึง สี่ ตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยนะ เดี๋ยวพลอยเปิดท้ายให้ดูกันว่าช่องสัมภาระของเจ้า Mazda สาม นั้นจะแบบเต็มอิ่มขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคนะคะสำหรับช่องสัมภาระนะคะ ห้องสัมภาระด้านหลังเนาะเปิดมาแล้วนี่ให้ดูกันว่ารถที่ไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมา จะเป็นแบบนี้นะคะ เราตั้งใจคัดสรรรถดีๆ แบบนี้คุณภาพแบบนี้มาให้ลูกค้าได้ รับไว้ใช้กันไปแบบนานๆ อุ่นใจกันได้เลยนะคะ ด้านหลังก็สะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะ ช่องกว้างพอสมควรเลยเนาะใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ สามสี่ ใบนะคะ มีกระดานแข็งแรงนะ เดี๋ยวเราจะทำสปาฆ่าเชื้อให้ ส่วนด้านล่างมียางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์ เอส โอ เอส พร้อมให้แล้วนะคะ มาดูกันต่อที่ด้านในเลยดีกว่าสำหรับด้านในนะคันนี้ก็จะเป็นโทนสีดำโอ้โห จะเข้มอะไรประมาณนี้นะคะ ใครที่ถูกโฉลกกับสีดำนะขับและเฮงและปังแน่นอนนะคะอ่ะมาดูกันที่ด้านในค่ะ นี่นะคะเบาะหนังฉ่ำๆเลยนะ นั่งสบายนะคะเขาก็จะมีแบบลายเส้นแบบหนังแบบนั่งแล้วแบบไม่ไม่รู้สึกระคายเคืองนะคะ สบายมากๆ โอเค ตามมาดูด้านในกันเลยดีกว่านะจ๊ะสำหรับด้านในนะคะคันนี้จะเป็นพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะว่าจะปรับโหมดนะคะ ตรงนี้ปรับเสียงขึ้นเสียงลงนะคะ แล้วก็ปรับทุกอย่างได้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ช่องแอร์ใหญ่กว้างมากนะคะ เหมาะกับรถกว้างๆมากๆ ข้างซ้ายก็ใหญ่มากเลยนะ นี่ให้พลอยพลอยให้ดูมือ คือมันใหญ่มากอะทุกคนนะคะ ช่องแอร์ฝั่งนู้นก็เป็นทรงกลมฝั่งสี่เหลี่ยมตรงกลางนะคะ คอนโซลนะคะ ตรงนี้เรามี เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอฟ เอ็ม สอง เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ รองรับให้หมดแล้วนะคะ ใครสะดวกแบบไหนก็เชิญได้เลยนะ ดูดิแบบคอนโซลเขาแบบออกแบบมาสวยมากนะคะ ถ้าใครชอบความคลาสสิกคลาสสิกนะ คันนี้จบทุกอย่างจริงๆ นี่เกียร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะ นี่นะคะ สนุกอะเวลารีวิวนะคะ ได้ได้เปิดนู่นเปิดนี่ที่เราไม่เคยเจอเหมือนกันนะ ได้เปิดตื่นเต้นไปพร้อมๆกันกับลูกค้านี่แหละค่ะ เนาะนี่ช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะ เผื่อใครหาไม่เจอนะคะ รถคันนี้ก็สบายๆทุกคนนะคะ นี่เปิดปิดกันตรงนี้นะคะ เป็นรถนะคะ จะบอกว่านี่ยังไม่ได้บอกราคาเลยนะ ที่เห็นทั้งหมดเนี้ย คือจบที่ สาม แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับใครรู้ไหมที่มีเครดิตดีผ่อนเกินปีขึ้นไปเรามีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนนะคะ เอาไปขับก่อนเลยนะคะ สบายๆนะคะ ผ่อนเพียง สามพันเก้าร้อยสามสิบหก บาท แล้วถ้าใครที่ไม่มีเครดิตแล้วทำยังไง ถ้าคนที่ไม่มีเครดิตนะคะ จะผ่อนคันนี้อยู่เพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น รายได้ขอเป็น หมื่น ขึ้นไปนะจ๊ะ ก็จับจองเป็นเจ้าของคันนี้ได้สบายๆเลยนะ คนเดียวนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านนะจ๊ะ ใครที่พร้อมแล้วสามารถโอนจองออนไลน์กับเราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เรามีบริการแบบว่าทุกอย่างครบครันจริงๆนะคะ และที่สำคัญใครที่จองหรือออกรถก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะ พลอยจะบอกว่าคุณสามารถลุ้นรับนะคะ อั่งเปานะคะ อั่งเปาไปเลยนะคะ มูลค่าสูงสุดถึง สามหมื่น บาทเลยทีเดียว อย่ารอช้านะคะ รีบกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวนำรถดีๆมาให้ชมกันอีกแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ